สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับ ทุกช่องทางเลยนะโลกในโลกโซเชียลนะครับผมใช้ชื่อ Hora BANG หมดเดี๋ยวจะมีเพิ่มในจะพยายามทำให้ครบทุกๆช่องโซเชียลนะครับแล้วก็จริงๆจะพยายามทำให้มีคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะไม่ได้แค่มีคอนเทนต์เรื่องของเรื่องของความรู้อย่างเดียวนะครับ เอาละ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก่อนจะไปตามรับชมทั้งสองราศียังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ท่านไหนติดตามทางช่องเอ่อช่อง Facebook หรือว่า TikTok นะครับยังไงก็กดไลค์กด Follow กันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปของผมกันคลิปของผมเน้นเรื่องความรู้นะครับไม่ได้เน้นขายของมากท่านไหนอยากจะเข้ามาลองดูดวง หรือมาแบ่งปันความรู้เรื่องของทางโหราศาสตร์กันก็แอดมาที่ คิว อาร์ Code นี้และเรามาคุยกันนะครับไปตามรับชมกันดีกว่าทั้งสิบสองราศีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนู จะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะมีดาวพระพฤหัสเลขห้าเป็นดาวประจำตัวตอนนี้เนี่ยดาวพระพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะมีตำแหน่งเป็นราชาโชคดีพระพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูนะท่านไหนประสงค์อยากได้บ้านอยากซื้อบ้านอยากมีรถอยากมีอสังหาริมทรัพย์ช่วงเวลานี้ดีลุยเลยนะครับทำให้เต็มที่แต่งบ้านอยากจะเอ่อ รีโนเวทบ้านหรือทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับบ้านช่วงนี้ทำเลยเป็นช่วงเวลาที่ดีๆจริงๆนะครับต่อไปก็ครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่เดือนนี้มีหลายดวงเอาเริ่มต้นดวงดวงแรกก่อนคือวันเดือน ดาวพระเสาร์ลิ้นพันกันโหยพอบอกว่าดีหน่อยลิ้นพันกันเลย พระเสาร์เลขเจ็ดนะครับดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรเข้าอยู่ในเรือนสารชะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะยังคงมีค่าใช้จ่ายจากสังคมอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าเกิดว่ามันทำให้ มันทำให้เกิดรายได้ต่อไปในอนาคตเนี่ยคือคือมันมันมองเห็นสายป่านของเราเนี่ยมันมองเห็นอนาคตเนี่ยผมว่าลงไปกับสังคมอาจจะดีก็ได้นะครับลองดู ต่อไปนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกก็คือดาวพระราหูเลขแปดดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสาชาโคจรเข้าไปในเรือนปุตตะตรงนี้มีสังคมใหม่แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินหมดไปกับสังคมแต่เรื่องเงินเนี่ยต้องพยายาม หากลับมาให้ได้นะไม่ใช่เงินจ่ายไปอย่างเดียวแบบสนุกอย่างเดียวอันนี้ไม่โอเคนะถ้าจะต้องลงกับสังคมต้องลงไปแล้วก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อไปในอนาคตแบบนี้น่าใช้จ่ายโอเคนะครับ ดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่เนี่ยอีกดวงก็คือดาวพระอังคารเลขสาม ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยโคจรเข้าไปในเรือนสุภะ ไปเจอเพื่อนใหม่ไปเจอสังคมใหม่ๆพวกนี้นะครับระมัดระวังเรื่องของ อารมณ์ตัวเราไว้ด้วยพฤติกรรมของเราอะไรแบบนี้บางทีเราอาจจะเอาแต่ใจบางทีเรามั่นใจในตัวเองมากเกินไปมันเจอคนเข้าหมั่นไส้มันจะไม่ดีนะครับแต่ก็เอานะภาพรวมยังดูดีเพียงแต่ว่าเราเอง ดูแลพฤติกรรมของเราให้ดีอย่าให้มันมากอะไรที่มันมากเกินไป ไม่เป็นผลดีก็ให้ลดลงก็เท่านั้นเองนะครับ อีกดวงหนึ่งที่หยุดหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับก็คือดาวพระศุกร์เลขหกพูดมาเยอะหิวนะ <laughs> ลิ้นเลยพันกันดาวพระศุกร์เลขหกเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยโคจรเข้าไปในเรือนสุภะเออ คือ อุปสรรคปัญหานี่มันมีมาบ้างแหละแต่สิ่งดีๆมันก็มีตามเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศี ธนูเนี่ยนะ จะว่าไปแล้วเนี่ย สิ่งต้องระมัดระวังก็มีแค่เรื่องเดียวแหละเรื่องพฤติกรรมของเรา บางทีเนี่ยตัวเราเองเราผ่านอะไรมาเยอะ พอถึงจุดหนึ่งที่มันประสบความสำเร็จอะเราพอจะคุยได้ บางครั้งนะ คนอื่นเขาจะไม่เห็นด้วยหรือเขามองไม่เห็นภาพเดียวกับเราก็ได้หรือเขาอาจจะมองอีกอีกวิธีการหนึ่งก็ได้ เรา เอาเป็นว่า ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย เราก็ เคารพความคิดของคนอื่นสักนิดนึง เราจะเอาความสำเร็จของเราเป็นพื้นฐานและเป็นตัวตั้งในการให้คนอื่นเขาปฏิบัตินี้ไม่ได้เราทำได้แค่บอกกล่าวแสดงความคิดเห็นแต่การตัดสินใจนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของเรานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้เฉยๆเดือนนี้มีดาวย้ายค่อนข้างน้อยนะครับสี่ดวงแต่ย้ายแค่สามวันเองดวงแรกวันที่สี่กรกฎาคมวันที่สี่กรกฎาคมนี่ดาวพระพุธเลขสี่ย้ายดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะช่วงเวลานี้เรื่องการงานมีปัญหาหน่อยนะนะครับเป็นไปได้นะครับคือเราเราตัวเราเองนั่นแหละ ดูแลแล้วก็เรามาลองพฤติกรรมของเราเองให้ดีก็พอนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่สิบสี่กรกฎาคม สิบสี่กรกฎาคมดาวพระเกตเลขเก้าย้าย พระเกตย้ายเข้าไปในเรือนมรณะเหมือนกัน สงบปากสงบครับ <laughs> ดีที่สุดโอเคไหมเออจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ถ้าไม่จำเป็นนะไม่ควรสื่อสารกับใครในช่วงนี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องตามมาภายหลังแต่ว่ามันไม่นานหรอกนะครับเดี๋ยวดาวพระพุธก็ย้ายแล้วต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมพระอาทิตย์เลขหนึ่งย้าย ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะ โคจรไม่อยู่เรือนมรณะเนี่ยเห็นไหม เออระวังเรื่องการพูดการจาเรื่องการวางตัวเรื่องพฤติกรรมของเราให้ดี เอาแค่เดือนเดียวเองช่วงเวลาสั้นๆวันที่สี่จนถึงยี่สิบสามเท่านั้นแหละเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นอะไรหลายอย่างมันดีของเราเองนะไม่น่าห่วงอะไรนะครับสุดท้ายละดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะยี่สิบสามดาวพระพุธเลขสี่ย้ายที่ผมบอกให้รอก็คือรอถึงวันนี้แหละยี่สิบสามกรกฎาคมพระพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ อันนี้จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะแล้วนะครับ เดี๋ยวเครดิตชื่อเสียงมันจะเริ่มดีเองไม่ต้องไปกังวลเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบสามสงบปากสงบคำเอาไว้อย่าไปห้าวเป้งไม่ต้องไปไม่ต้องไปพูดไปพร่ำเพรื่อไปสอนคนอื่นไปบอกว่าเราดียังไงหรือบอกว่าเขาบกพร่องหรือไม่ต้องไปยุ่งนะครับเราอยู่ในมุมของเราช่วงเวลาเดียวไม่กี่วันยี่สิบวันไม่ถึงดีด้วยไม่ถึงยี่สิบวันด้วยนะครับเดี๋ยวมันดีเองแล้วสิ่งที่เราจะพูดตอนหลังเนี่ยหลังยี่สิบสามเนี่ยมันจะมีค่า มันจะมีราคา พูดภายหลังเวลามันมีราคาเนี่ยราคามันจะไม่ตกอีกเลยนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาเท่าไหร่นะสี่ถึงยี่สิบสามใจเย็นก่อนรออดทนรอรอให้เป็นใจเย็นๆเอาไว้หลังยี่สิบสามเดี๋ยวมันดีเองนะครับก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป Hora BAng ดูดวงประจำเดือนกรกฎาคมนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Follow นะครับหรือกด Subscribe กดแชร์ ให้ผมด้วยอันนี้เป็นกำลังใจที่ดีเลยผมไม่มีโฆษณานะนะครับไม่เคยมีโฆษณาของของทางช่อง ช่องโซเชียลทุกช่องนะครับให้ทุกท่านได้ดูโดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวาง อารมณ์กันเออยังไงก็ขอกำลังใจเพียงเท่านี้ทำให้กันหน่อยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ